ถ้ามึงไม่อยากให้ลูกมึงตาย มึงเอาเงินมาให้กูเท่าไหร่ ย้อน ถ้ามึงไม่อยากให้ลูกมึงตาย มึงเอาเงินมาให้กูเท่าไหร่นะ
300,000
300,000ไม่งั้นลูกมึงตายไม่เชื่อมึงดู พูดกับแม่มึงเลย
แม่คะต้องให้ลุงหมา300,000ได้ไหมคะ
เอาแบงค์เยอะๆไม่เอาแล้วเอาเยอะๆ
เอาแบงค์เลยๆมาให้ เอาเพียงๆให้มาลุงหมาได้หมดเกลี้ยงเลยนะ
แล้วมึงลอง แต่กูอยากจะให้โอกาสลูกมึงกูจะไม่ฆ่าลูกมึงก็ได้ถ้าลูกมึงพูดคำว่าชอช้างได้กูจะปล่อยมันไป พูดได้ชอช้าง
ซอสาง
ลูกมึงพูดไม่ถูกมึงตายสอช้างไม่ใช่ชอช้างเว้ย พูดไหม
ซอสาง
ไม่ใช่ชอช้าง
ซอสาง
ชอช้าง
ซอ สาง
ผิดชอช้าง พูดเยอะๆนะ
เลอะเลอะ
แล้วพ่อมึงแบงค์พันเยอะ
เป็นพันเลอะเลอะ
ๆแบงค์พันแล้วกูไม่เอาลูกมึงตายย้อนมึงจะไม่ได้เห็นหน้าลูกมึงตายไปแล้วจะฆ่าลูกมึง
หนูขอโทษขอโอกาสให้หนูครั้งสุดท้าย
เอาหัวมาเด้อ
ซอ สาง
ไม่ใช่ตายตายสอช้างไม่ใช่ชอช้างเว้ย พูดไหม
ซอสาง
ไม่ใช่ชอช้าง
ซอสาง
ชอช้าง
ซอ สาง
ผิดชอช้าง พูดเยอะๆนะ
เลอะเลอะ
แล้วพ่อมึงแบงค์พันเยอะๆแบงค์พันแล้วกูไม่เอาลูกมึงตายย้อนมึงจะไม่ได้เห็นหน้าลูกมึงตายไปแล้วจะฆ่าลูกมึง
เป็นพันเลอะเลอะ หนูขอโทษขอโอกาสให้หนูครั้งสุดท้าย
เอาหัวมาเด้อ
ซอ สาง
ไม่ใช่ตาย